บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ การช่วยเหลือคืออีกหนึ่งพลังน้ำใจที่มนุษย์ควรมีให้แก่กัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันในยามปกติหรือยามเดือดร้อน แต่ด้วยภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอาจเกินกำลังความช่วยเหลือจากบุคคลแค่เพียงลำพัง ด้วยเหตุนี้จึงเกิดสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ขึ้น
เริ่มแรกของเราคือสภากาชาดสยามนะเป็นจุดเริ่มแรกจากรศหนึ่งร้อยสิบสองที่สงครามอินโดจีนฝรั่งเศสกับไทยเราตอนขณะนั้นเรียกว่าสยามขณะนั้นนะครับ ก็เป็นเป็นเริ่มต้นที่ต่อมาก็เป็นพวกบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัยจะเป็นภัยจากดินจากน้ำจากไฟจากลมก็แล้วแต่ที่ที่เกิดขึ้นก็มีผู้เดือดร้อนผู้ประสบภัย ผู้ด้อยโอกาสตรงนี้ก็ งานกาชาดก็มาช่วยบรรเทาทุกข์ต่อครับ
สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เกิดขึ้นเพื่อบรรเทาทุกข์และเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติอย่างครบวงจร ทั้งระยะก่อนเกิดภัย ระยะเกิดภัย และระยะฟื้นฟู รวมถึงพัฒนาเพื่อให้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย
สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ คือดูแลเรื่องบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนแล้วผู้มีประสบภัยแล้วผู้ด้อยโอกาสแล้วเนี่ยยังมีอีกส่วนหนึ่งคือประชานามัยพิทักษ์คือดูแลสุขอนามัยของประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่การให้สุขศึกษาให้ความรู้กับเด็กนักเรียน ดูแลผู้สูงอายุนะฮะคือตั้งแต่เกิดจนทั้งถึงถึงตายพูดง่ายๆนี่เป็นสุขอนามัยที่ประชาชน
ไทยเบฟขอบันทึกสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน